สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาห่อเบ็นโตไปกินที่โรงเรียนกันนะคะ วันนี้ฮานะจังเขาจะไปโรงเรียน วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ไปโรงเรียนวันเสาร์เนี่ยเป็นการไปฝากเลี้ยงนะคะเขาเรียกว่าไปกับคุโด ไปที่โรงเรียนนั่นแหละก็จะมีเด็กที่พ่อแม่ต้องทำงานในวันเสาร์เนี่ยก็จะไปกัน เนี่ยก็ต้องห่อข้าวไปกินเองนะคะ เพราะว่าไม่มีไม่มีโอเบนโตให้กินเราต้องห่อไปกินเอง อันนี้ก็นางก็จะมาห่อเบนโตก็เป็นเบนโตเล็กๆอ่ะของเด็กนะคะ เป็นเบนโตสองชั้น ชั้นล่างนี่ก็ใส่ข้าว เราอาจจะใส่ พวกฟุริกาเกะ หรือว่าใส่ ซาคานาเฟลกอย่างเงี้ย ที่เป็นเนื้อปลาเงี้ยใส่เข้าไปด้วยก็ได้นะคะ ชั้นที่สองก็จะเป็นกับข้าว อ่าวันนี้นางอยากจะกินผักหลายชนิด <laughs> ก็มีมีแตงกวาเออนางชอบ แล้วก็มีกระเจี๊ยบเขียว อืม อ่าก็ เริ่มจะกินผักได้แล้วค่ะเออเก่งกว่าแม่นะคะ แม่เนี่ยถ้าประมาณเรียนชั้นป หนึ่งปสองเนี่ยไม่กินผักนะคะ อืม เนี่ยก็โรงเรียนก็สอนมาดีนะคะ เด็กจะต้องกินข้าว ข้าวเที่ยงต้องกินให้หมด ถึงจะได้สติกเกอร์แบบตั้งใจกินกินให้หมดอ่ะไม่ไม่เหลือทิ้ง ไม่กินทิ้งกินขว้างนะคะ เด็กเขาก็จะกินผักไปด้วยทุกวันเขาก็จะเรียนรู้นะคะ เนี่ยก็นางก็กินผัก เนี่ยวันนี้ใส่ไปสองอย่าง เออ <laughs> เนี่ยกับกับข้าวส่วนมากก็จะเป็นเป็นอาหารแช่แข็งนะคะ ก็จะมีพวกแฮมเบอร์เกอร์ มี เอ่อมีเนื้อ มีอะไรอย่างเงี้ย เออก็เป็นเป็นของที่นางชอบนะ ถ้าถ้านางไม่ชอบนางไม่เอานะ ไม่ซื้อ ซื้อมาก็ไม่กิน ต้องเป็นของที่นางชอบกิน <laughs> นะ ก็จะมีมียี่ห้อของ ของอายิโนโมโตะของอะไรเงี้ย มีหลายยี่ห้อนะคะ อาหารแช่แข็ง แล้วก็เอามาอุ่นแล้วก็ใส่ ในโอเบนโตนะคะ หรือเราอาจจะมีกับข้าวอย่างอื่น มีไข่ไข่เจียว ไข่อะไรเงี้ย เราทำเพิ่มขึ้นมาก็ใส่เข้าไปได้ อ่า อันนี้ก็มีมีเบคอนนะ เบคอนก็เอามาห่อห่อกระเจี๊ยบเขียวอะเอามาม้วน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 แล้วก็เสียบด้วย อ่า ก็เสียบเป็นเป็น เนี่ยให้มันกินง่ายๆไง ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะ หรืออาจจะมีไม้เสียบต่างหากก็ได้ ก็แล้วแต่ อันนี้นางก็ใส่แตงกวา โอ้ยเบนโตเล็กๆเนี่ยยัดแล้วยัดอีกนะคะ <laughs> นะ เน้นกับข้าวค่ะ ไม่ค่อยเน้นไม่ไม่ค่อยเน้นข้าว เออ นะคะ ก็ให้นางทำเองนางจะได้แบบ นางจะได้ทำเป็นไง เออ แต่ก่อนแม่ทำให้ก็ ก็ ก็ไม่ได้ทำเอง แต่บางบางอย่างนางไม่ชอบเงี้ย นางบอกนางขอทำเองแล้วกันอะไรเงี้ย ขอขอ ทำเป็นตัวเองอะไรเงี้ย เออ นางจะได้รู้ว่านางจะได้ จะได้กินอะไร หรือว่านางจะไม่ชอบอะไร นางจะไม่ใส่อะไรเงี้ย เออ นะ นะ โตขึ้นก็จะแบบเลือกมากขึ้นอะไรเงี้ย อันนั้นก็ปิดฝานะ ใส่ใส่ช้อนใส่ตะเกียบเข้าไปแล้วก็ปิดฝา อืมทีนี้ก็ คือคือยางที่มันเอาไว้มัดแต่มันไม่รู้มันหายไปไหน หาไม่เจอค่ะ ก็เลยเอาเอายางที่มันมีแล้วกันมามัด นะก็แก้ปัญหากันไปหาไม่เจอเออนะ อันนี้ก็เนี่ยอันนี้กระเป๋าใส่เบนโต แต่ก่อนที่จะใส่เบนโตนี่ก็ต้องใช้ผ้านี่มามัดก่อนเพราะว่าเวลาเรากินก็จะได้เป็นผ้าปูโต๊ะไงก็จะได้เอ่อ เหมือนกับผ้าปูโต๊ะได้เลยเอาไปกินที่ไหนก็มีผ้าปูโต๊ะอ่ะกันเปื้อนอะไรเงี้ยอืม ดีนะ เนี่ยก็มัดเด็กญี่ปุ่นมัดเป็นทุกคนนะคะ น่าจะมัดเป็นทุกคนนั่นแหละเพราะว่าก่อนเขาจะจบชั้น ชั้นประถมก็จะจบชั้นมัธยมเนี่ยมันจะต้องมีช่วงใดช่วงหนึ่งที่จะต้องห่อข้าวไปกินเองอ่ะมันต้องมีแหละ นะแต่เด็กชั้นประถมเนี่ย เอ่อเขาก็จะมีอาหารกลางวันให้นั่นแหละเออแต่ก็ต้องจ่ายตังค์ด้วยนะไม่ใช่ฟรีนะ เออมันก็สะดวกกับพ่อแม่ไงเออทางโรงเรียนเขาจัดให้อะไรเงี้ยมันก็ดีเราไม่ต้องห่อข้าวไปทุกวันเราห่อไปเฉพาะ วันเสาร์ที่ไปกับคุโดแล้วก็ช่วงที่ปิดภาคฤดูร้อนปิดภาคฤดู ฤดูหนาวพวกช่วงที่ปิดเทอมอ่ะ เราต้องห่อข้าวไปกินเอง เออนี่ก็ใส่น้ำแข็งไปด้วย โฮเลไซนะคะ มันจะได้ อาหารมันจะได้ไม่เบื่อบูดเสียไงในหน้าร้อนก็ต้องใส่น้ำแข็งเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็มีขนมเดซาร์วันวันเสาร์เนี่ยจะต้องห่อขนมไปกินเองนะมันไม่มีให้ไง เขาจะมีช่วงคิวเกะหยุดพักกินกินขนมอาหารว่างเนี่ยช่วงสิบโมงกับช่วงบ่ายสามโมงเราก็ต้องห่อไปด้วยนะคะ นะก็ อันนี้เก็บภาพมาฝากกันนะคะไปบ้านคุณย่าก็นางก็ไปถ่ายรูปกับคุณย่า แล้วก็มีเนี่ยแตงโมเป็นภาพความประทับใจที่ปีนี้ได้กินแตงโมเยอะมากชอบแตงโมญี่ปุ่นอร่อยฮะลูกเล็กๆเนี่ยเปลือกบางๆเนี่ยหวานชอบ นะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ